วันกีฬาสีเชียร์ลีดเดอร์
วันเนี้ยเป็นวันของเราสินะ
สวยเลิศเชิดหยิ่งจริงๆนะจ๊ะสวยเลิศเชิดกว่าใครไหนๆ
นักกีฬา
เฮ้ยทุกคนสีพวกเราชนะแล้วเว้ยกีฬาสี
จะเด้งกว่าใครสวยเลิศเชิดใส
วันนี้ไม่ใช่วันของพวกเราหรอกเหรอ
รุ่นพี่ขี้สั่ง
สีเขียวเชียร์ดังๆหน่อย สีเขียวน่ารัก ดังอีกคือกากเราแล้วดังอีกสีเขียวจะอีก สู้ดิวะ ได้กันแค่นี้จริงๆเหรอ สีเขียวน่ารักสีเขียวน่ารัก ไม่ได้ยินเลยแหบหมดแล้วเนี่ย เพื่อสีเรา สีเขียวเท่านั้น
กองเชียร์ลิปซิงค์
สามัคคีสีเขียวสีเขียวดังอีก ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเลย
เชียร์แล้วได้อะไร
นี่พวกเรานั่งทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย ถามได้ได้อะไร เออ นั่นดิ ทำเราได้อะไรวะเนี่ย ได้คอกับอกสองสีกลับบ้านไงล่ะ